สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิม ตอนนี้เป็นเวลา 1:30 <laughs> แล้วนะจ๊ะทุกคน
Don't underestimate me.
พี่ออกจากโหมดประหยัดแบตแล้ว
ก็แบบ ก็ดึกนะ แต่เราก็จะเดินทาง 2:00
เดี๋ยว
ค่ะ
Don't underestimate me.
เดี๋ยวพี่จะดีมานะเดี๋ยวพี่ขอตั้งค่าก่อน
ก็ไปกันเลย
ตั้งค่าก่อน
หมดแรงเปิดแล้วเด้อ
เออพอดีว่าพี่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
กดใจกดติดตามด้วย เด้อ
พี่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้ น้องเสร็จยัง เดี๋ยวพี่จะได้อ่านหน้าจอลง YouTube
อะไรอะ เขามาย่อ
ออกทำไม
อะไรอะ อย่างอะ
ออกทำไมอะน้อง
นี่ระเบิดมาจากไหนอะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาลงเกมคาบักกิ้ง ใครเขาชวนผมบอกได้แต่คอมเมนต์ไว้ก่อน เฮ้ยจะไปอ่านหน้าจอคนเหล็ก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เข้าไปกันเลยนะคะ
วันนี้ผมมาดูแขกรับเชิญผมก็ ไม่ใช่ เออผมเป็นเสียง แขกรับเชิญผมไม่ค่อยเล่น ไม่เคยขึ้น
เราก็จะ
เฮ้ย
โดดตรง
นี่ใครชื่ออายุ9นะครับทุกคน
ก็ไปกันเลยเด้อ ไปกันเลยเด้อ
ปกติ ทำไมมันแหลก ต้องใช้แอปอ่านหน้าจออันอื่นอันนี้ติด ใช่ไหมทุกคนใช่
มาโดดกันตรง
เห็นน้องใช้แล้วมันไม่แหลก อุ้ย เรียบร้อย ผมยิงไม่เก่งเท่าไหร่
เฮ้ย
หรือเปล่า น่าจะบอกว่าไม่เก่งมั้ง หรือเปล่า สำหรับผมเองว่าก็ยังไม่ เก่งเท่าไหร่ อะไรผมดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปดิฟตรงอื่นให้ดู ใช่ไหม เดี๋ยว ผมจะไปดิฟตรงอื่น ผมจะไปดิฟตรงอื่น โอเคไหมครับ ผมจะไปดูว่าคนชอบดิฟกัน ก็ผมเล่นอย่างนี้ ผมบอกแล้วว่าผมนี้ไม่ค่อยเก่งเพราะว่ามัน สภาพรถผม มันเก่า
เฮ้ย
แต่อันนี้คือไม่ได้ซ่อมเริ่มผมเสื้อตัวแต่ไม่ได้ใช้ผม
ตายได้ไงอ่ะ อันนี้เราก็จะข้ามไปเลยนะ
ผมเปลี่ยนใหม่เลย
ทุกคน อุ้ยแรงตกเลยแต่ไม่เป็นไร ตกน้อย
อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่อัปเดตเดี๋ยวผมสอนนะแต่ว่ามีคนอัปเดตหมดแล้วอัปเดตกันหมด
ถ้าแบบ เป็นแบบ ปีใหม่แล้วก็แบบไอเนี่ย
ฮ่าฮ่าทีนี้เลยไม่ต้องสอน
โอ้ย แล้วก็มันก็จะลดแรงอ่ะโคตรเยอะเลย
สำหรับชาวคาร์บักกิ้ง
น่าเสียดายนะ
ไม่รู้ว่าจะมีคนมาคอมเมนต์ดูอะไรกันหรือเปล่าเวลานี้กันเลย
ก็ไปกันเลยนะคะเดี๋ยวเราข้ามเวลาไป มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราขออภัยในเสียงดังที่มีเสียงแบบวีวีวีด้วยนะทุกคน เป็นไง มีเสียงเลยใช่ไหม วีวีวี มันจะเป็นคือมันเป็นแอร์เราไง แอร์มันจะพัง เลยดังวีวีวี ก็ใช้ได้ ใครที่แบบ เข้ามาดูเราก็ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน ฝากกดใจกดติดตามด้วยนะคะ
ไออีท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 เลยนะ กินข้าวดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
พี่ปิงบอกทุกคนเหมือนกันเลย
สู้อย่างมีสไตล์
หนูบอกว่าขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่มันมีเสียงดังไปหน่อย มันจะเป็นเสียงแอร์เราเอง
อันนี้เราจะโดดตรงไหนคะนะคะทุกเอาโดดตรงไหน
นี่นะทุกคน นี่น้อง เออ
เฮ้ย โดดเอ้ยโอ้โดดไหนดี โดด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 นี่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 ได้ไหม ดีกว่าโดดนี่
สีของอร่อยมากจริง
เฮ้ยมากินด้วยทุกคนสิ เดี๋ยวเรา
แล้วคนก็หิวเลย
ตอนนี้หนูหิวแล้ว
พิซซ่าอยู่
ตอนนี้เราก็มาโดดนี่กันนะคะทุกคน อุ้ยได้ลูกซองเลยเหรอ ดีเกินไปเปล่า ก็ ไปกันเลยนะคะ
เด็ดใหม่นี่ก็ดีอยู่นะ
ก็
อ้าว
เอา
เนี่ยนะ
ก็เราก็จะ
สำหรับใครที่อยากเล่นเกม
มาหาปืนอะไรประมาณนี้เนาะ
ผมนะ ไม่ใช่สิ อะไรนะอยากเข้าแคนนะครับ สำหรับคนไหนที่อยากเข้าแคนนะครับ ขอไอดีนะ อยู่ตรงนี้
ก็เราก็จะไปกันเลยนะคะทุกคน
นะครับอยู่ตรงนี้
ไปกันเลยไปกันเลย
นะ
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้นะ
เราก็จะมาเก็บพวกของนะ
แล้วก็
เก็บของนะฮะเก็บของ มันมีคนอยู่บนนั้นอะดูดิ มันไกลมากเลยนะ
แอด มา ก็สิเข้าห้องผมมานะ โอเคไหมครับทุกคน
คือแล้วก็แบบ
เดี๋ยวเขามาไว้ก่อนเนาะ
มันก็
พอเสร็จแล้วผมมาทำคลิปบอกไว้แล้วดิโอเคเข้าห้องมานะครับ
ดีด้วยนะ เกมนี้ก็เกมก็สนุกนะ
เห็นไหมครับ
ชื่อว่าเกม
แล้วก็ตั้งชื่อของคุณ
Free Fire
ไปตรงนี้ นะไปตรงนี้นี่
เกม ใช่แล้วเกมฟรี
เห็นข้างหน้าตั้งนี้ถ้าเกิดใครหาไอ้สีไอ้ตรงเหลี่ยมๆเนี้ยไม่เจอนะ
เกม ฟรี for e Free Fire นะคะทุกคน
ไม่ใครอุ้ย มา
เกม Free Fire เด้อ เด้อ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 
ไม่ใครอ่ะ ถ้าใครหาแบบไอ้เหลี่ยมๆไม่เจอนะ
เกม Free Fire ก็จะแบบ
ถ้าใคร หาเหลี่ยมๆไม่เจอก็
สนุกอยู่นะ
นี่นะ
ตา
แล้วก็เขียนชื่อ
ไว้
เขียนนี้นะ อันนี้เขียนคำนวณ
เฮ้ย
กดที่เลข กดที่ไอ้หน้าแบบอันเนี้ย
บ่ได้เอ้า
กดไปเลยแล้วก็จะมีอันนี้
What the fuck
ใส่อันนี้ก่อน
เฮ้ย
จะเอาไว้ตรงไอ้ตรงนี้ไว้ไหนก็ได้
เป็นไปได้ยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะข้ามเวลาไปกันนะ
ก็ใส่อันนี้ไป
ไม่ต้องข้ามแล้วเราให้ดูว่าแบบ
แล้วก็ ใส่ตรงนี้
มันเพิ่มก็เยอะนะ เดี๋ยวเราข้ามเวลาไปได้เลยบ๊ายบาย
พอใส่อินเดอร์ใส่เข้าไปเพราะว่าน้องผมไม่เก็บไฟไฟลงที่
ก็ไป
Don't underestimate me.
ก็อาจจะมี เสียงคนอื่นเพราะว่าพี่เราก็ ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันเป็นเกมคาบักกิ้งนะคะทุกคน <laughs> เราอยู่ด้วยกันไง คือประมาณแบบตอน
นี่นะครับ หัวหน้าห้องชื่อนี้นะ เห็นไหม นี่
ธรรมดา
เห็นไหมครับ เห็นไหม จะมีตัว M เหมือนชื่อผมเลย
ว้าว ดูขึ้นมาดิจ้า
เห็นไหม ซึ่งก็
ยาว
มา
ดูขึ้นมาดิจ้า
ได้เกมอื่นกัน
แกง
ไปทุกคนไปเล่นเกมอื่นกันนะ
ขี้เหม็น
ผมจะเล่นกับน้องผม
ก็ หนูไปแล้วนะพี่จริง หนูไปแล้ว
อยู่เลย
ฮะ
นะ เดี๋ยวผมจะเล่นกับน้องผม
หนูออกให้ก็ได้
นะ และซึ่งผมก็เล่นโปรนะทุกคน เด่นไปเลยนะ ก็ ผมแบบไม่มีฝีมือทุกคนไงทุกคนผมไม่ต้องเล่นนะผมไม่เล่น
ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัว
โอ้โห
เขา
เป็นแบบเองนะ ถ้าเกิดคนไหนอยากได้โปรนะครับเดี๋ยวผม ทำลงไว้ให้แต่มันชอบเด้งมาอยู่ไหน
ว้าวทุกคน เก็บสิ โอ้ไม่ทันเลย <laughs> เดี๋ยวอันเนี้ย เราก็จะ
ตายอ่ะ
นี่ เราก็มารับของแต่ว่ามันไม่ได้เพชร
เอา
คือเนี่ยทุกคนไอ้ตัวเนี้ย GM แจกฟรีถูกปะมันน่ารักมากเลยอะ แล้วมันก็ดูแบบ ร้ายๆนะเอ้า
อืม
ผู้ใดเนี่ย ทุกคนดูดิเขาทำเราเขียน
แล้วก็ผมจะเปิดโปร
ใครจะชิงใครจะ
แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้เราเปิดเองแล้วก็จะเปิด
กินเป็น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
กูเด็กกูเด็ก
คือ
กูเด็ก
สู้อย่างมีสไตล์
หิน ที่ผมยาว อันนี้คือเครื่องเพชรนะ ก็มันสุ่มไม่ได้จริงนะสำหรับใครที่เห็นโปรอื่นๆอ่ะ ที่เห็นมีเพชรเยอะ อู้ ทุกคน ผมลงใหม่นะ กี่โคตรเยอะไม่เป็นไรทำต่อไปเลยนะ คงต้องใช้คอมอ่ะ กิกหนึ่งเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ เหลือกิกหนึ่งอ่ะ <laughs> แบบกิกหนึ่งก็เกือบกิกหนึ่งเลย ก็เป็นไร ใครที่อยากเล่นกับน้องผมนะแอดไอดีน้องผมมานะครับ
ไปไป
ผม
ไปกันเลย
อยากไปเนี่ย
ทุกคน เราขอโทษด้วยที่เมื่อกี้เราเงียบนะทุกคนเราออก
ก็
ไปดูข้างนอกเป็นไงบ้าง ขอโทษด้วยดู
นี่นะครับ
เราไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป
ตอนนี้
<laughs> มาเดินนี่เลย
เขาแองแพทหนึ่งเลยนะแต่ว่า <laughs> นั่นแหละอะไรที่เอ็มทำมันนั่นแหละ เลยตกมาถึงโอ้โหอยู่ปูนอ่ะ
ไปไปไป
แบบมันไม่ดีเท่าไหร่นะ
แล้วก็ลาฮ่าฮ่า
ก็ว่าน่าจะไม่ดีเท่าไหร่ มั้ง แต่ก็ว่าน่าจะไม่ดีอ่ะ
ไปไปไป
สายช่องสายชาร์จเอาให้หมดเลย
ค่ะอีพ่อคอย
ค่าเดี๋ยวถึงเวลาไม่เอาไปเนี่ย วุ่นวายเลยนะติ่ง
พ่อ
เอาไปติ้งแล้วคนอื่นก็ใช้ด้วยไม่ได้นะ
โอ้
พ่อจ๋า
ผมก็จะไป
สายชาร์จแบตหนูอยู่ไหนอะ
ข้างนอก
สายชาร์จแบตหนูชาร์จเครื่องขาวอยู่ใช่ไหม พ่อ
มาป้าเดี๋ยวได้ก็เล่นไม่ได้สิ
ไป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 ทุกคน ก็จะกลับบ้านแล้ว ขอภายในเสียงอีดไม่ใช่อีดอีดดิ
เข้าไปเนี่ย
มีมนต์ก็จะเหรอ
มีด้วยนะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะแบบ เล่นไปอันนี้เราไม่ได้ตึงเด้อ
มีคนไหม
เสื้อแบบเสื้ออย่างตึงอ่ะทุกคน ว่าเหมือนกันปะ โคตรตึงแต่เราก็ดีใจเราสาทำ มาได้ชุดนี้โคตรดีใจเลย สวยสวย
ผมคิดไม่ได้อยู่อ่ะทุกคน ผมเล่นแค่มือเดียวอ่ะ <laughs>
มา ไป
อืม
ทุกคนมันอ้อมทุกคน
อืม
ไป
กดเนาะ
ไปกันทุกคน ก็จะไปกันเลย
เอ อ
นี่นะ ใจ เราก็กำลังจะ ไปแบบ ยิง หายิงมันอ้าสวยแล้ว ค่อยสิตาย
นี่ คือการพักเรื่องเดี๋ยวคุณขออยู่กับให้คุณพิซซ่าต่อ แล้วเปิดโปร
นี่ โอ้ย
ก็แล้วเปิดโปรวิ่งเร็วนะ
ตาย เฮ้ยไม่ตายเหรอเนี่ย
มันก็จะเปิดโปรวิ่งแบบ โอ้เสียชีวิตนี่โปรเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยตาย
ก็มีคนบอกว่าทำไมต้องโปรด้วยนี่สิไปเล่นนะครับ
ก็ คือเราก็ไปกันเลยนะคะ
อือหือ
โอ้ยเพิ่มแค่8เองนะคะ
อยากครับทุกคน ดูสิ
ใครอยากมาเบรกเราก็
ดีมากเลย
ได้นะทุกคนเรา ID นี้เลยตามนี้ เดี๋ยวเราจะไปเมนไว้ให้เป็น ID เราเด้อ ID 433509480 4นะก็พูดเร็วไปหน่อย ก็ด้วย ก็ไปดูในเมนเอาละกันจ้า จ้าจ้า จ้านะจ้านะจ้านะจ้า
ผมอยากเล่นนะ
คือแบบ เราก็แต่ละคนก็มีเพื่อนในนี่มาเยอะเลยแอดมา